ครับสวัสดีครับลูกๆทุกคนและก็พี่น้องชาวไทยที่สนใจการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารเตรียมความพร้อมที่จะไปศึกษาต่อ ที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมๆกับทำงานไปด้วยนะครับ นะถึงแม้จะมีโควิดก็ตามแต่แต่ตรงนี้ก็น่าจะมีการเตรียมความพร้อมไปด้วยในตัวนะครับ ผมดร.เชาว์ เต็มรักษ์ครับผู้ สอนวิชาภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนายกสมาคมพัฒนาบุคลากรไทยญี่ปุ่นที่ส่งนักเรียนไปเรียนแล้วเนี่ยนะครับกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ นะอันนี้ก็ยังทำกันอย่างต่อเนื่องนักเรียนที่สนใจที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารไปเรื่อยๆก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นผู้รับอนุญาตโรงเรียนมัธยมยานากาวะครับตอนนี้กำลังรับสมัครนักเรียนที่อยู่ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับย้ายก็มาเรียนม หนึ่ง ม สอง ม สาม ที่ โรงเรียนมัธยมยานากาวะอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับอันนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมไปเรียนม สี่ ม ห้า ม หก ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนที่จบม หก ปวช ปวส และก็ปริญญาตรีนะที่ทำงานแล้วหรือยังไม่มีงานทำหรือจะไปไหนก็ตามแต่นะครับก็สนใจที่จะไปเรียนที่ญี่ปุ่นเพื่อพร้อมทำงานไปด้วยในตัวก็ยินดีนะครับโทรศัพท์มาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่บทเรียนในบทที่สิบสี่ต่อไปนะครับนะซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่สองเป็น อี พี ที่สองของบทที่สิบสี่ นะครับตอนนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความกรุณา นะครับความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับศัพท์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกสิบตัว นะครับหกสิบคำด้วยกันนะครับผมก็พูดเวอร์ชันแรกไปแล้วครับตอนนี้เป็น อี พี ที่สองของบทที่สิบสี่นะครับอ่ะดูศัพท์คำนี้กันนะครับ คำนี้นะครับดูแล้วเนี่ยก็เป็นการเดินทางไปตรงสี่แยกแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ นะครับก็เรียกว่ามัตสึกุมีตัวซื้อเล็กอยู่ด้วยนะครับ ตัวซื้อเล็กอยู่ด้วยเรียกมัตสึกุหมายความว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับตรงกันหน้าไป ไม่มีการเลี้ยวซ้าย ไม่มีการเลี้ยวซ้ายไม่มีการเลี้ยวขวาถ้าเลี้ยวซ้ายก็ฮิดารินิมางาริมัส ถ้าเป็นเลี้ยวขวาก็มิงินิมางาริมัสนะครับตอนนี้ไม่ต้องเลี้ยวครับคุณตรงไปเลย อย่างเช่นโรงพยาบาลอยู่ด้านหน้าสุดมาซุกุอิเตโกราไซโตคือหมายความว่าก็ไปโรงพยาบาลไปด้านหน้าไปเลยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายไม่ต้องเลี้ยวขวานี่คือมัสซุกุนะครับตรงไป
まっすぐ。
นะตรงไปเลยตรงไปข้างหน้าเลยนะฮะ
まっすぐ。
อ่าโอเคคำต่อไปครับ อาเละ นะครับอาเละจริงๆแล้วมันแปลว่านั่นนะครับแต่ว่าตอนนี้คือหมายความว่า
あれ。
แปลว่าอันนี้หรือเปล่าอันนั้นหรือเปล่าอันนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ดูที่ว่ามีเครื่องหมาย question mark หรือไม่ นะครับถ้าไม่มีเครื่องหมาย question mark ว่าอะไรว่านั่นเดสกะนั่นคืออะไร นะครับอะไรว่านั่นเดสกะนั่นคืออะไรนะครับแต่ตอนนี้มันว่าอะไรเอาอันนั้นนะครับนะอันนั้นเลยครับ
あれ。
อะไรอะไรเอานั้นเลยครับนะอ่ะ ต่อไป ถ้าเกิดว่าดูลูกศรข้างบนแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นตัวเม็ดอยู่นะครับหรือตัว M อยู่ตัว M ย่อมาจากเม็ดนะครับนะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นว่าเมโตรุเมโตรุเมโตรุคือหมายความว่าเม็ดจำนวนเม็ดนะครับนะฮะโอเค ต่อไปครับ กิโลเมตรุอันนี้คือหมายว่า เค เอ็ม นะครับ เค เอ็ม ไม่ใช่ เอ็ม เค นะครับ เค เอ็ม นะกิโลเมตรุหมายความว่ากี่กิโลเมตร นะครับนะจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ็ดร้อยแปดสิบกิโลเมตรุ นะครับแน่นอนครับจากนครไปถึงกรุงเทพก็เจ็ดร้อยแปดสิบกิโลเมตร แต่เกิดว่าจากเมืองไทยไปญี่ปุ่นล่ะครับนะประมาณ สี่พัน กว่ากิโลเมตรหรือประมาณโดย ห้าพัน กว่ากิโลเมตรประมาณนั้นเครื่องบินก็ใช้เวลาบินประมาณห้าชั่วโมงครึ่งนะครับอ่ะ
キログラム。
ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เขาเรียกว่า เค จี นะ เค จี นะครับแปลว่ากิโลกรัมกิโลกรัมมุกิโลกรัมมุนะครับตัวนี้ก็กี่กิโลกรัมก็ว่ากันไปนะครับ
キログラム。
อ่ามีหมุด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัว question mark อยู่ข้างหน้ามีตัว M อยู่ข้างหลังและมีตัวที่ขีดออกมานะมีลูกศรซ้ายขวาเนี่ยเขาเรียกว่านัมเมตุรุนะครับการคิดที่เริ่มที่จะให้เอาตัว อักษร นะแล้วก็วาดเป็นภาพได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดนะครับ นัม นันเมตุรุนะกี่เมตรครับนี่กว้างกี่เมตรนะโอเคต่อไปครับนั่งกิโลนั่งกิโล
何キロ。
นั่งกิโลกรัม นะนั่งกิโลกรัมนั่งกิโลนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการวัด นะน้ำหนัก ถ้าเกิดเป็นตัวกรัมอย่างเดียวตัว G ตัวเดียวตัวนี้นะครับใช้คำว่ากรัมนะครับกูลามูกุลามูกรัมกรัมกรัมนะครับกุลามูกรัมนั่งกรัมเดสกะนะครับอ่ะต่อไป ตัวนี้ตัว ซี เอ็ม นะครับย่อมาจากเส้น นะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า เส้นจิเส้นจิ นะครับมีเครื่องหมาย question mark มาข้างหน้าด้วยก็เรียกว่านันเซนจิเดสกะนันเซนจินะครับก็ยาว
何センチ。
ยาวประมาณเท่าไหร่กี่กี่เซนติเมตรนะครับเอาโอเคต่อไปครับ ตัวนี้เป็นองศา นะองศาเลขศูนย์องศามีเขาเรียกว่าโทโมมิเตอร์ นะครับโทโมมิเตอร์นะครับ โด ถ้าเกิดว่ากี่องศานันโดเดสกะนันโด นะครับในขณะนี้ที่ โกเบประมาณศูนย์อ่าไม่ใช่ครับลบลบสามองศานะครับก็ถือว่าหนาวเหมือนกับอยู่ในช่องฟรีซแล้วครับอย่างเช่นนักเรียนที่ไปเรียนฮอกไกโดเนี่ยโอ้โห ฮอกไกโดเนี่ยก็หนาวมากนะครับประมาณเกือบหกเดือนน่ะตั้งแต่เดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม ประมาณนั้นนะครับก็ใครจะไปอยู่ฮอกไกโดก็เชิญตามอัธยาศัยนะครับผมเองเนี่ยเคยอยู่ที่อิชิกาวะก็มีอากาศหนาวเหมือนกันมีหิมะตกด้วยนะครับการที่มีหิมะตกนั้นจะต้องลบประมาณสามองศาหนึ่งหรือศูนย์องศาก็แล้วแต่สามารถที่จะตกได้เช่นเดียวกันแล้วแต่บรรยากาศนะครับ อ่ะ
何度。
ตัวนี้คือนันโดนะนันโดคือหมายว่ากี่องศาครับอย่างเช่นเมืองไทยร้อนตลอดทั้งปีสามสิบเก้าองศาสี่สิบองศาโอ้โหร้อนตับแตกเลยนะครับบางทีก็ยี่สิบเก้า สามสิบองศาก็ร้อนแล้วนะครับ นะถ้าเกิดโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่แถวบ้านตาพุธอยู่แถวฉะเชิงเทราอยู่แถวชลบุรีพวกนี้ก็จะมีหลังคาสังกะสีก็เรียกหลังคาเมทัลชีตนะครับถ้าเกิดร้อนขนาดนั้นเดือนเมษายนคงร้อนมากเลยครับมันก็ทำให้หลังคาร้อนทำให้คนทำงานไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันนะครับนะผมก็มีสินค้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับสื่อสาวายะ ลุคอมิล่าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ โอเคต่อไปครับซากินะครับซากิ ตัวนี้ซากินะครับซากินี่คือแปลว่าอะไรครับแปลว่า
先。
ก่อนนะฮะแปลว่าก่อนก่อนไปก่อนนะซากินิทาเบติกุดาไซ นะซากินิอิกิมาซากินิไปก่อนนะครับซากินิไปก่อนซากินิกินก่อนคุณจะกินก่อนกินกินก่อนนอนก่อนเขาเรียกว่าซากิมาไว้ข้างหน้าก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ต่อไปตัวนี้ครับนะมีปลาแล้วก็มีเกลือลงมาก็เรียกว่าชิโอ ตัวนี้ครับชิโอ นะครับเป็นรสเกลือหรือก็แปลว่าชิโออาจิ นะอันนี้คือเกลือนะครับที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้แหละครับต่อไป ตัวนี้อ่านว่าซาโต ซาโตซาโต ซาโตอุมีอูอยู่ด้วยนะครับก็แปลว่าน้ำตาลนะแปลว่าน้ำตาลซาโตนี่นะครับ โอเคต่อไปครับคำที่สิบห้าครับฟุสึฟุสึนี้แปลว่าแปลว่าธรรมดานะครับ
普通、
นะธรรมดาธรรมดานะปกติธรรมดา
普通。
นะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าปกติถ้าเกิดเราเราจะใช้คำนี้นะครับอย่างว่าฟุสึนันจิโอกิมัสกะยกตัวอย่างปกติคุณตื่นกี่โมงปกติตื่นกี่โมงปกติอาบน้ำกี่โมงปกติทำนู่นทำนี่กี่โมงก็แล้วแต่เราสามารถที่จะใส่ฟุสึไปด้านหน้าได้ นะครับนะปกติผมก็หัวล้านอยู่แล้วนี่ก็เหมือนในการในการ์ตูนนะครับ
普通。
นะอ่ะ ต่อไป โคยอินล็อกกะ ล็อกกามีตัวยาวด้วยนะโคยอินล็อกกา นะครับที่ญี่ปุ่นเยอะนะครับตัวนี้คือมีเหรียญหยอดเข้าไปแล้วก็เปิด ประตูออกมาแล้วก็เอาของใส่เข้าไปเขาเรียกว่าล็อกเกอร์เป็น ล็อกเกอร์ครับเป็นล็อกเกอร์ที่อยู่ตามสถานีรถไฟ นะครับที่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะมีเยอะครับตอนนี้ก็เป็นเอาเหรียญใหญ่เข้าใส่เข้าไปหนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญแล้วแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ ก็มีค่อนข้างจะเยอะทุกสถานีรถไฟก็ว่าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโตเกียวโอซาก้าเกียวโตเนี่ย หรือแม้กระทั่งคานาซาวะก็ยังมีเลยนะครับก็จะมีล็อกเกอร์แต่ตอนนี้ทันสมัยนะครับนะเขาจะมีการจ่ายจากบัตรเครดิตต่างๆก็ก็มีแล้วนะครับล็อกเกอร์เนี่ยเพราะว่าผู้คนเยอะแยะมากมายเวลาไปไหนไม่ค่อยสะดวกก็เอาของไปฝากไว้ที่คอยล็อกเกอร์ล็อกก้านะครับผมเองนี่ก็ใช้บ่อยใช้บริการบ่อยตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคต่อไปครับศัพท์คำต่อไป
そのまま。
โซโนมามะโซโนมะเอาไว้อย่างนั้นคือหมายก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาไว้อย่างนั้นเลยนะโซโนมามะนี่โอเตกุราไซนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับโซโนมามะ
指示。
ชิจิชิจิตัวนี้ก็หมายความว่าเป็นการสั่งนะสั่งให้ไปตามที่เราต้องการทำทำคำแนะนำ นะชิจิเลลกุซากินะครับตัวนี้ก็เป็นการเป็นเขียนที่ติดต่อไปด้วยนะครับเวลาเขียนหัวจดหมายเวลาเขียนตรงไหนยังไงเนี่ยเลลกุซากิเขาว่าอย่างนั้นนะครับโอเคต่อไปครับ เซริ เซริ อะไรล่ะครับ นะเซริคือสะสาง
整理。
นะจัดการสะสาง เหมือนห้าสอในเมืองไทยนี่แหละครับแต่ญี่ปุ่นก็เรียกเซรินะครับการจัดสรรสะสางจัดระเบียบวินัยให้เรียบร้อยสิ่งของต่างๆที่อยู่บนโต๊ะบนโต๊ะต่างๆเนี่ยนะโต๊ะคุณครูโต๊ะครูบาอาจารย์โต๊ะตามที่ต่างๆเนี่ยเราจัดให้เรียบร้อยก็เรียกว่าเซรินะครับ ต่อไปเซตอง เซตองนะครับเซตองนี่คือหมายความว่าจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเซรีเซตองอันนี้เมื่อกี้สะสางนะ
整頓。
อะไรที่ไม่ใช้ไม่เอาต่างๆเนี่ยเอาออกไป แต่เซตองนี่คือหมายความว่าจัดให้เป็นระเบียบนะวางตรงวางโต๊ะทำโน่นทำนี่ต่างไว้ให้เรียบร้อยความระยะห่างเท่าไหร่อย่างไรแต่ประมาณนั้นก็เป็นเซตอง ต่อไป
清掃。
เซโซนะเซโซแปลว่าทำความสะอาดโซจินะทำความสะอาดการทำความสะอาดของญี่ปุ่นค่อนข้างที่ละเอียดครับ นะตามหน้าต่างตามประตูตามกระจกตามก็เรียกว่าอะไรเพดงเพดาน หยักใยต่างๆใยแมลงวงแมลงวันต่างๆเขาจะมีการทำความสะอาดกันอย่างต่อเนื่อง และทำทุกวัน ผมเองเนี่ยตอนอยู่ญี่ปุ่นก็อยู่วัดนะอยู่วัดก็ต้องถูโบสถ์ทุกวัน นะไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งสิ้นแต่อย่างใดเพราะถือว่ามีฝุ่นละอองอยู่ทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นการความสะอาดเนี่ยนะครับถือว่า เหมือนกับมาเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้ในชีวิตความเป็นอยู่ของสไตล์ญี่ปุ่น นะครับนักเรียนมัธยมยานากาวะก็เหมือนกันครับแต่ต้องทำความสะอาดห้องเรียนต้องความสะอาดห้องส่วนตัวต้องทำความสะอาดเรื่องราวของสถานที่ตัวเองอยู่อาศัยอันนี้ก็เรียกว่าเซโซนะครับ ต่อไป เซเกสึ
清潔。
นะเซเกสึทำให้สะอาดเซเกสึนี่คือสะอาดดูแลสะอาดหลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยเซเกสึมันก็ดูแลมันก็สะอาดสะอ้างดีนะครับแล้วสิ่งของต่างๆก็จะได้ใช้ได้ยาวๆนานๆนะครับนะโอเค เพราะฉะนั้นคือหมายคือว่า สามสี่ คำที่ผมอยากจะกราบเรียนนั้นก็คือว่าเซรี เซตอง เซโซโซเลกะละเซเกสึตัวนี้เขาเรียกว่าห้าสอในเมืองไทยใช้คำว่าห้าสอนะครับนะอยากจะให้เข้าใจนะครับต่อไปก็ ชิซึเกะ คำว่าชิซึเกะหมายความว่าการอบรมการสั่งสอนการเอาใจใส่การดูแลนะชิซึเกะนะครับอบรมนะครับตัวนี้นะต่อไปโมชโตะ
しつけ。
นะ
もうちょっと。
โมชโตะอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งโมชโตะโอเนไงชิมัสขออีกขอเอาขออีกสักหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ นะโมชโตะโมชโตะ คือโมเดี๋ยวคือมาอีกชโตะคือว่านิดหน่อยนะโมชโตะนะครับนะต่อไป คาตามิจิตัวนี้คือคาตามิจิ
片道。
หมายความว่าการซื้อการซื้อตั๋วเครื่องบินการซื้อตั๋วรถไฟต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดซื้อเที่ยวเดียว
片道。
เขาเรียกว่าคาตามิจิ ซื้อเที่ยวเดียวคาตามิจิไปกรุงเทพเที่ยวเดียวไปโตเกียวเที่ยวเดียวเขาเรียกว่าคาตามิจิ เวลาซื้อตั๋วรถไฟเขาจะถามว่าคาตามิจิหรือว่าหรือว่า
往復。
โอฟุกุไปกลับโอฟุกุไปกลับถ้าเกิดว่าดูตามภาพนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าไปกลับ นะไปกลับไปกลับนะอันนี้ก็คืออิตาลีกับญี่ปุ่น นะเป็นตั๋วไปกลับ
往復。
นะไม่แพงกันมากนักนะครับต่อไปครับทัสึเกมัส ทัสเกมัสหมายความว่าช่วย
助けます。
นะช่วยช่วยช่วยทัสเคเตกุดาไซช่วยด้วยครับ นะอย่างเช่นเวลาจะอ่านหรือใครมาทำอะไรเราเราได้บอกทัสเคเตกุดาไซ ช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้แปลว่าช่วยด้วยแปลว่าช่วยนะครับโอเคต่อไปครับ
助けます。
ดัมโบรุ นะดัมโบรุ
だんボール。
อันนี้คือกล่องนะกล่องกระดาษที่เป็นกล่องลูกฟูกนะครับที่ใส่ของหนักๆได้ก็เรียกดัมโบรุนะครับใหญ่ๆนะครับต่อไปครับ โคเอสึ โคเอสึ อันนี้คือหมายก็ว่าห้าสอที่ผมว่าเมื่อตะกี้นะ ห้า เอส นะครับนี่เป็นคำที่ญี่ปุ่นได้นำมาใช้พัฒนาประเทศชาติได้เจริญเรื่องเป็นอย่างดีนะครับนี่คือบทที่สิบสี่นะ อี พี ที่สองนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เรียนรู้เพื่อตัวเองเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเมืองนะครับและเจอกันต่อไปใน บทที่สิบห้าต่อไปครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย